เลขอัปมงคลมีไว้รีบแก้โดยเร็ว
ما بستغني حبيبي أنا.
สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้นะเราจะมาคุยศาสตร์ตัวเลขในด้านฮวงจุ้ยและดวงจีนกันต่อนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของชุดตัวเลขที่อัปมงคลเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาทวนให้ก่อนแล้วกันนะในส่วนของศาสตร์ตัวเลขนี้นะเราจะมาคำนวณกันในส่วนของตัวบ้านเลขที่และทะเบียนรถถามว่าทำไมนะผมย้อนกลับไปอีกเหมือนเดิมนะอธิบายสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะกับตัวเลขชุดมงคลทำไมผมถึงใส่ใจกับตัวบ้านเลขที่และทะเบียนรถก็เพราะว่า2ส่วนนี้นะเป็นส่วนที่มนุษย์หรือเราทุกๆคนเนี่ยใช้ชีวิตร่วมอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทั้งบ้านและรถย่อมมีผลกับชีวิตมนุษย์แน่นอนซึ่งในส่วนหนึ่งนะในส่วนของ part ตัวเลขถือเป็นภาพรวมใหญ่ๆเลยในการบอกได้นะว่าบ้านหลังหนึ่งหรือรถคันหนึ่งเนี่ยมันจะมีความหมายหรือมันกำลังจะบ่งบอกอะไรกับคุณเป็นในๆซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการคำนวณในส่วนของชุดเลขอัปมงคลฟังแล้วอาจจะดูร้ายแรงแต่ถ้าวันนี้คุณคำนวณตามสูตรผมแล้วออกมาว่าเราแจ็คพอตอยู่ในชุดเลขตัวนี้ด้วยไม่ต้องเครียดอย่างที่บอกไปคือมันคือภาพรวมนั่นหมายความว่าถ้าฮวงจุ้ยภายในคุณดีถ้าดวงชะตาคุณปรับแล้วเยี่ยมตัวเลขชุดนี้ก็จะไม่ส่งผลอะไรกับคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บ้านของคุณหรือดวงชะตาอยู่ในช่วงดวงตกตัวเลขพวกนี้ก็อาจจะย้อนกลับมาซ้ำเติมให้หนักขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้รู้แล้วว่าเสียไม่ต้องเครียดก็แค่แก้ไขให้เร็วที่สุดซึ่งหลักการแก้ไขในส่วนของตัวบ้านเลขที่ก็ดีหรือตัวทะเบียนรถก็ดีนะหลักการนี้คือการใช้เหรียญโป๊ยข่วยในการแก้ใครที่ไม่รู้จักนะก็สามารถสอบถามทางหน้าเพจได้เลยตัวนี้ให้รีบแก้เพราะคุณไม่มีทางรู้นะว่าดวงบ้านหรือดวงคนเนี่ยมันจะตกลงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นการกันไว้ดีกว่าแน่นอนด้วยเหรียญโป๊ยข่วยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมจะมาจัดอันดับชุดเลขอัปมงคลให้แล้วกันนะผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด3อันดับความรุนแรงในส่วนของชุดเลขอัปมงคลที่เมื่อไหร่ที่คุณรู้จงรีบแก้ไขโดยเร็วเรามาดูชุดแรกเลยเป็นชุดที่มีความรุนแรงที่สุดละเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าประมาทนะผมจะเรียกว่าเป็นชุดเลขแห่งการสูญเสียฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของการสูญเสียบอกได้เลยว่าเป็นไปได้ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องเบาๆยันไปจนถึงเรื่องหนักเลยการสูญเสียเช่นอะไรบ้างเช่นของหายหรือธุรกิจหลุดมือหรืออาจจะเป็นในส่วนของเรื่องการจากลาก็ได้เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าชุดเลขนี้ถือเป็นชุดเลขที่มีความรุนแรงเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่รู้จงรีบแก้นะอย่าไปเครียดนะเพราะคุณอยู่กับมันแล้วคุณจะขายบ้านทิ้งคุณจะขอบ้านเลขที่ใหม่มันก็ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นอยู่กับมันให้ถูกต้องนะด้วยการแก้ด้วยเหรียญโป๊ยข่วยและไปจัดฮวงจุ้ยภายในให้ดีเราจะมาทวนหลักการคำนวณก่อนเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณทุกหลักให้เหลืออยู่หลักเดียวไม่ว่าจะมีตัวเลขกี่ตัวก็ตามเอามารวมกันให้หมดแล้วให้เหลือหลักเดียวแล้วเรามาทายกันยกตัวอย่างเช่น1 6 8 เราก็จะเอา1บวก6บวก8รวมกันได้แล้วเท่ากับ15นั้นยังเป็น2หลักอยู่เพราะฉะนั้นเรารวมให้เหลือหลักเดียวเพราะฉะนั้นเอา1บวก5เท่ากับ6นั่นหมายความว่าชุดเลข168ความหมายของมันเท่ากับเลข6นั้นเราก็ค่อยไปถอดความว่าเลข6ความหมายคืออะไรซึ่งในที่ผมสอนไปเลข6คือเลขมงคลนะถือว่าเขาเรียกว่าดีแล้วกันวันนี้นะผมก็เลยจะมาแยกย่อยในส่วนของเลขอัปมงคลซึ่งผมแบ่งออกมาเป็น3หมวดหมวดแรกผมจะเรียกว่าเป็นหมวดแห่งการสูญเสียงั้นหมวดนี้นะมีตัวเลขอะไรบ้างที่เป็นเลขโดดๆเลยก็คือเลข0แล้วก็เลข4ฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณรวมผลรวมไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านก็ดีทะเบียนรถก็ดีถ้ารวมแล้วจากหลายๆหลักเหลืออยู่หลักเดียวแล้วได้ผลลัพธ์คือ0หรือ4นั่นหมายความว่าให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียดังนั้นในส่วนของการสูญเสียเป็นไปได้หมดทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาหรือเรื่องหนักของหายก็ดีธุรกิจหลุดมือก็ดีหรือการจากลาก็ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อไหร่ที่รู้จงรีบแก้ และต่อมาฮะในส่วนของเลขของการสูญเสียหมวดแรกเหมือนเดิมที่มันมีเลขเบิ้ลเพิ่มขึ้นมาก็จะมีชุดเลขคู่1 1ถ้าเลข1เนี่ยอยู่โดดๆมันความหมายคือเลขมงคลแต่เมื่อไหร่ที่มันมีมากกว่า1จะเป็น11หรือ111ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่าเลขลงศพแน่นอนคือมันบ่งบอกถึงเรื่องการสูญเสียฮะต่อมาเมื่อไหร่ที่มีเลขเบิ้ล11 00หรือ44เพิ่มเข้ามาตัวนี้ไม่ต้องคำนวณให้เหลือหลักเดียวแล้วฮะคุณระมัดระวังเรื่องการสูญเสียได้เลยยกตัวอย่างเช่น1 6 1ฉะนั้นเห็นไหมมันมีเลข1เพิ่มขึ้นมามากกว่า1ตัวเราไม่ต้องคำนวณต่อแล้วว่าจะเอา1มาบวก6แล้วมาบวก1ไม่ต้องแล้วฉะนั้นถ้ามีเลขเบิ้ลขึ้นมาแบบนี้บอกได้เลยว่าชุดเลข161นี้ระมัดระวังถึงเรื่องการสูญเสียฮะถ้ามองย้อนกลับไปถ้าตามหลักในการคำนวณ1บวก6บวก1มันได้8เห็นไหมถ้าตามหลักในการคำนวณมันจะเป็นเลขที่ดีแต่พอมาเจอกฎข้อนี้เห็นไหมมันมี1มากกว่า1ตัว1 6 1นั่นหมายว่าเลขชุดนี้ระวังเรื่องการสูญเสียเลยเพราะฉะนั้นหลักการคำนวณคำนวณให้ดีนะตามสูตรนี้ต่อมาชุดเลขที่2นะลดความรุนแรงระดับกลางลงมาก็คือจะเป็นเลขโดดๆเลยคือเลข2และเลข7ในส่วนตรงนี้นะให้ใช้สูตรเดิมคือการคำนวณให้เหลือหลักเดียวถ้าเมื่อไหร่ที่มันออกผลรวมออกมาได้2หรือ7ตัวนี้ให้ระมัดระวังเหมือนเดิมนะแต่ความรุนแรงดูแล้วมันน้อยลงจากหมวดแรกส่วนถ้าเป็นเลขเบิ้ลเหมือนกันเลยฮะก็คือ2 2คือมี2มากกว่า1ตัวและ7คือมี7มากกว่า1ตัวนั่นหมายความว่ามันเป็นเลขที่ไม่ดีนะหรือเป็นชุดเลขอัปมงคลนะฮะในระดับที่2เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะความหมายคืออะไรถ้าเป็นเลข2ความหมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถ้าเป็นเลข7ความหมายเรื่องคดีความว่าร้ายคดโกงเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ระมัดระวังให้ดีต่อมาชุดเลขชุดที่3ระดับความน่ากลัวก็จะน้อยลงแต่ หลายคนมักจะชะล่าใจ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รู้ว่าเสียถึงมันจะดูแล้วมันน้อยก็รีบแก้ไขเหมือนเดิมนะ ก็คือชุดเลขโดดๆเลยก็คือเลข 3 กับเลข 5 ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเหมือนเดิมนะ ถ้ามี 3 มากกว่า 1 ตัวนะ หรือมีเลข 5 มากกว่า 1 ตัว ตัวนี้ให้ระมัดระวังเหมือนเดิมนะ แต่ความรุนแรงมันก็จะดูเหมือนกับซอฟที่สุดแล้ว มันดูเบาที่สุดแล้ว คือเลข 3 ความหมายคือเรื่องเกี่ยวเรื่องการทะเลาะวิวาทเรื่องความสามัคคี และเลข 5 คือเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เขาเรียกว่าดูซอฟแต่ก็อย่าประมาท เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ฮวงจุ้ยภายในหรือดวงชะตาเราตก ตัวนี้มันเหมือนคอยซ้ำเติม ซึ่งอาจจะทำให้คุณล้มได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะกับตัวเลขชุดอัปมงคลที่รู้แล้วมีไว้แล้วก็จงรีบแก้ไขเร็วๆเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ารู้แล้วตัวเลขเรามันไม่ดี ไม่ต้องเครียด เพราะยังไงเราต้องอยู่กับมัน แค่รู้ปุ๊บก็รีบแก้ไขปั๊บ แค่นี้ชีวิตคุณก็เหมือนมีหนทางที่ก้าวไปสู่จุดหมายได้อย่างมั่นคงแล้วฮะงั้นวันนี้ฝากไว้ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาในหน้าเพจได้เลย สวัสดีครับ
رح ابقى أغني حبيبي أنا عنك لا.